อันนี้ก็มานมัสการองค์พระธาตุนาดูนจังหวัดมหาสารคามครับ ใครที่มานมัสการก็เนี่ยครับ บรรยากาศ สุดยอด นี่กู้สาธุนำเยี่ยมครับ เนี่ยครับ องค์พระธาตุนาดูนจังหวัดมหาสารคาม ฮ้อนๆแดดกับย่าน
สังโฆ รอบสองบ่ฮะ
รอบสองแล้ว รอบสองแล้ว หลายๆ ครั้งก็มาแวะเวียนนมัสการองค์พระธาตุนะครับ ก็สองครั้งแล้วที่มา วันนี้ก็มารอบหนึ่ง พาผู้เฒ่าผู้แก่มากครับ พระบรมธาตุนาดูนนะครับ ก็กราบนมัสการได้ที่จังหวัดมหาสารคาม เดินทางจากอุดรมาก็ประมาณ 270 กิโลพี่น้องนี่ครับ สุดยอดเลยโอ้ยบรรยากาศดีๆ ตอนบ่าย2 โมงเย็นสบายครับที่นี่ครับ เยี่ยมยอด